สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ ไวแดงก็จะพามาชมเรือนะคะ มาชมเรือตรงนี้ ไวแดงก็เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งแล้วนะ แต่มันก็จะเป็นบริเวณ โดยรอบประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เนาะ มันก็จะประมาณนี้เลย ให้ดูบรรยากาศรอบข้างก่อนว่า มันเป็นแบบไหนยังไงใช่ไหม <laughs> โอเค มาเราไปดู ไปเดินชมเรือสักหน่อย เดินชมเรือสักหน่อย ตรงนี้น่าจะมีกุ้งเนาะ แต่ไม่ มันลึกอยู่นะ ลึกอยู่
But then you like it like that. It's like every time the conversation
มีกุ้ง มีหอยไอ้นั่นไหมล่ะ
I want you right
เขาเรียกหอยอะไรนะ หอยแมงภู่ เออ มาแล้วเรามาเก็บหอยแมงภู่กันดีกว่าไหม แต่ตรงนี้มันจะเป็น เรือนี้ก็คงจะนานแล้วเนาะ มันเป็นไอ้นี่เลย ตะไคร่น้ำขึ้นเลย ตัวนี้นะคะ ถ้าเขาตกปลาเนาะ ถ้าเขาตกปลาแล้วเขาก็จะยกตัวนี้นะคะ ใช้เครื่องยกเลยเนาะ มันก็จะยก มันก็จะปั่นขึ้นนะคะ ปั่นขึ้น เนี่ยเห็นไหม มันก็จะปั่นขึ้นเลย เวลาเขาตกปลานะคะ เขาจะใส่ตะข่ายเนี่ย ตะข่ายแบบนี้ค่ะ ตะข่ายแบบนี้ มันช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วงหน้าหนาวก็เขาก็ไม่ได้ขับออกเนาะ มันเป็นที่ว่าเป็นบางช่วงด้วยนะคะ เป็นบางช่วง เป็นบาง เวลา เป็นบางโอกาส มันก็อยู่ในช่วงที่ว่า มันจะ ออกไปได้ไม่ได้ เพราะว่ามันเย็นเนาะ มันช่วงหน้าหนาว ดูเรือนี้ค่ะ เรือนี้หาปลาล้วนๆเลยค่ะ หาปลาล้วนๆที่ใส่ปู กับดักปูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกับดักปูเนาะ กับดักปู เยอะเลย เรือนี้คงจะออกหาปูนะคะ ออกหาปู มันก็ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่ปั่นเหมือนกัน ปั่นขึ้น ปั่นเอาปู ยกปู อันนี้ก็เป็นเชือก โยนลง เรือนี้ โอ้โห เครื่องใหญ่เลย ยามาฮ่า เนี่ยอันนี้ก็เป็นที่ปั่นนะ เห็นไหม เขาจะเป็นแบบ ปั่นขึ้นเนาะ แต่ของไวแดง เรือของไวแดงแต่ก่อนน่ะ มันก็จะเป็นแบบว่า ดึงมือเอาเลยนะ ทุกคนคะ ดึงมืออ่ะ คิดดูอ่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวไปแดงจะพาไปดูไอ้ ดูไอ้นี้ด้วยค่ะเดี๋ยวนะสวยนะ ดูหอยแมงภู่เดี๋ยวไวแดงจะพาเก็บหอยแมงภู่ แต่มันจะกินได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ช่วงเวลานี้เขาคงไม่ทานกันหรอกมั้งเพราะว่า มันเป็นที่ว่า มันต้องเช็ค มันต้องเช็คนะคะมันต้องเช็คว่า หอยแมงภู่อ่ะมันกินได้ไหม แต่ถ้ามีถุงนะไม่ได้เอาถุงมาถุงในรถเนี่ยแหละมีแน่เลย จะเก็บไหมไปสัก10 กว่าตัว ทางโน้นก็จะเป็นบ้านนะคะบรรยากาศบ้าน สวยเลยเนาะชมเรือ มันเป็นบ้านตากอากาศนะคะเขาก็จะมาตอนช่วงวันหยุดเนาะช่วงวันหยุดเขาก็จะมา อยู่กัน มาปิ้งย่าง กัน ช่วงโอกาสอากาศดีๆเขาก็จะมานอน ในบ้านตากอากาศนะคะแบบนี้เป็นบ้านตากอากาศเนาะ ตรงนี้เป็นน้ำทะเลน้ำเข้าน้ำออก สายน้ำเข้าน้ำออกโอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ไวแดงก็พามาชมเรือที่จอดเรือแต่โซนนี้ไวแดงเคยมาแล้วนะแต่ไม่เคยพาเดินนะคะไม่เคยลงมาถ่ายคลิปเรือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นละแวกอีกละแวกหนึ่งเนาะมันก็จะเป็นโซน ของเรือเลยเนาะ ที่จอดเรือ มาโอเคเดี๋ยวไวแดงจะพาไป เก็บหอยแมงภู่ เก็บหอยแมงภู่กันทุกคนค่ะ นี่ไงเต็มเลยเยอะเลยเดี๋ยว นี่ไงทุกคนค่ะเอา นี่ไงมันติดอยู่ในนี้เยอะเลย เดี๋ยวไวแดงขอยกนะ ขอยกให้ดู ขอแป๊บนึง นี่ เขาก็คงนี่ไง อันนี้หอยแมงภู่นะคะหอยแมงภู่ ไหนอะดูแบบไหนล่ะ <laughs> ดูไม่เห็น ดูไม่เห็นเลยว่ะ นี่ไง หอยแมงภู่เต็มเลย เห็นไหมคะ นี่ หอยแมงภู่เกาะเต็มเลย เก็บมาสักอันหนึ่งไหม เดี๋ยวฉันจะเก็บมาสักอันหนึ่งละ นี่ไง นี่จับไม่ได้เลยปิดเลย นี่ไง แต่มันยังเล็กอยู่เลย แต่เขาคงจะไม่ให้หรอกเพราะว่า นี่ไงเห็นไหมหอยแมงภู่ นี่ทุกคน อันนี้เป็นหอยแมงภู่ ไปละ อุ้ยเย็น เย็นมือ โอเคค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ใบแดงก็ขอลงนะคะลงคลิป ขอบคุณนะคะทุกไลค์นะคะทุกกำลังใจนะคะที่ แวะมาทักทายชมคลิปของไวแดงนะคะ นานๆจะลงใช่ไหมคะ นี่เรือนี้เห็นไหม ก็จอดท้ายชนท้ายเลยนะ โอเค bye bye ค่ะ bye bye ค่ะทุกคนค่ะ bye bye